สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องแล้วแต่ด้า Channel นะคะ แล้วแต่ด้าพี่แพนชอบพูดเร็วเป็นแล้วแต่ด้าบางคนก็คิดว่าเป็นลาซาด้านะคะ ไม่ใช่แล้วแต่ด้านะคะ ก็วันนี้พี่แพนมีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากว่าพี่บอมแบมหายไปไหน พี่บอมแบมไม่ทำคลิปแล้วหรออะไรนู่นนี่ก็คือมี FC บอมแบมนะคะ ถามหาเยอะวันนี้ก็เลยจัดให้น้องๆหน่อยว่าจะโทรหาบอมแบมนัดกันไปเที่ยวที่โฮมสเตย์นะคะ พาบอมแบมไปเที่ยวโฮมสเตย์ด้วย แล้วก็ไปถามว่าหายไปไหนมาจะกลับมา run วงการอีกไหมหรือว่าจะถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ก็ตามนั้น แล้วก็พี่แพนฝากด้วยนี่ขาย อันนี้ก็ขายนี่อันนี้ขายด้วย คันนี้ขายนะคะอันนั้นก็ขาย อันนั้นไม่น่าสภาพไม่น่าจะขายได้นะคะ ทุกคนก็2,000ไปใครอยากได้มาเอาเลย
พอแล้วรถกู
<laughs> ก็เดี๋ยวโทรหาบอมแบมก่อนแบบนึงว่าถึงไหนแล้วแต่ว่าตอนแรกพี่แพนนัดกับบอมแบมออกมาแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ถึงไหนลองโทรหาอีบอมกระเลืองก่อน ทำท่าไปทันหน้านี้ควายเอ้ยกูลุงอยากหัวเราะฮัลโหล มึงจะซูมอะไรนักหนา มึงอยู่ไสแล้วใกล้ อ๋อใกล้ฮอนแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายอยู่หน้าบ้านเด้อเดี๋ยวออกไปเลยฮอนคักว่ะออกไปดำอีกแท่กูนี่มึงเป่ามาเด้อ โอเคโอเคก็โอเคเดี๋ยวบอมแบมกำลังจะถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว รอบอมแบมมาแล้วเราก็ ไปเที่ยวกัน โอ้ย มาพอดีมาพอดีเลยพอดีเลยนะขี่แหงโพนี่รถบอมแบมนะคะโอ้โห สุดยอดโห อะไรวะให้ดูรถก่อนว่ารถคันใหญ่โพด ดูมันขับรถดูมันแต่งตัวมาขับรถคันอย่างใหญ่ ดูร้อนเนี่ย ดูบอมแบมนะคะขับรถคันอย่างใหญ่เดี๋ยวโอ้ฮ้อนเดี๋ยวเข้ามาก่อนเดี๋ยวไปเอาของก่อน ก็วันนี้ก็จะพาบอมแบมไป เที่ยวโฮมสเตย์ ก็ เคยไปตอนแรกๆเลยเนาะ
อืมเคย
ตอนนี้คือพี่แพนทำไปเยอะ
เป็นคืบหน้าไปยังไงแล้ว
คือหนาเดี๋ยวพาไปเบิ้งมือนี้เดี๋ยวพาไปเบิ้งมือนี้ <laughs> คือพูดไทยผสมลาวเนาะขึ้นหลาย ไปขึ้นรถกันเถอะร้อนมากเลยตอนนี้ไป
ไป พี่โอมขับเลย
ด้วยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วทางเข้าด้วยนะ
เอ้ยไม่มีคนเลยว่ะ
ไม่เงียบเลย
เงียบกริบเลย อันนี้คือทางเข้านะไปเลยไม่ต้องจอดล็อก
อยู่แต่ในบุ โอ้ยไม่กี่หยด
อ๋อการุณาอะไร
บ้านไหนเขาติดโควิดบ้านไหน บ้านยางเนี่ย อ๋อบ้านยาง เยอะไหม โอ้โหวัดไหนครับ
กักตัว
โอ้กักตัวนะ เขามาจากไหนครับ โอ้
มาจากกรุงเทพแล้วบ้านเราไม่ค่อยติดหรอก
แต่บ้านเรานี่ไม่มีเนาะ
บ้านเราไม่ค่อยติดหรอกส่วนมากถ้าคนติดก็จะมาจาก
โอเคครับเดี๋ยวแวะ
กรุงเทพนะคะ หมู่บ้านข้างหน้าต่อไปอีกนะคะทางสวนแต่ว่าพี่แพนก็มารถส่วนตัวแล้วก็ ไปที่สวนตัวเองเลยไม่ได้จอดที่ไหนนะคะปกติจะจอดซื้อ ของกินเนาะปกติจะจอดซื้อของกินแต่ว่าวันนี้ แบบ คือไม่มีคนเนาะ
เด็กๆไม่มากรีดการ์ดดู
เด็กๆไม่มากรีดการเลยแบบว่า
เขาไม่ออกจากบ้าน
อันนี้ก็คือทางไปตรงนี้นะคะแล้วก็เลี้ยว
นี่ไง นี่เด็กๆ
<laughs> บอกอันนี้นู้น ก็ เนี่ยอันนี้คือถึงนี่แล้วก็ของพี่แพนก็จะเลี้ยวขวาลงไปทุ่งนาเลยนะคะทุ่งนาน่าจะไม่มีโควิดหรอกนะโอมเนาะ นั่นไงนั่นไงมองเห็นแล้วนู้นเห็นไหมนะ นี่เลี้ยวขวาตรงนี้ ถึงแล้ว ถ้าย้ายมาอยู่ทุ่งนาเนี่ยคือจะดีเนาะแต่
วิ่งดูดเลือดเยอะ
ดูว่าตื่นมาแบบทางแบบ บรรยากาศดีด้วยว่าเพราะอยู่ตามทุ่งนาเนี่ย
ก็ได้เฉพาะตอนตื่นแหละ
คือบางคนก็ชอบอยู่ในเมืองนะแบบว่า ไม่มันมองตอนไหนมันก็สบายตามากเลยนะเย็นเป็นแต่ผูกอูนอนใต้ต้นมะพร้าวเนาะต้นมะพร้าวไม่รู้ติดยังนะคะทุกคน
หมู่บ้านนี้มีคนอยู่เหรอ
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ไอ้ฝนตกทุกวันไม่ก็มันตกทุกวันอยู่แล้วช่วงนี้ ทางเข้า เราพอเข้าได้นะคะมาแต่งก็เข้าได้นะวันนั้นเรามาแล้วก็มาแต่งเลยเข้ามา ต้องเอาหินมาใส่อีกว่ะเดี๋ยวเราเอาหินมาเทสัก10 รถเนาะ เดี๋ยว
เอ้ย
หินมาเทเพิ่ม10 รถโอ้เขาทำบ้านเสร็จแล้วอันนี้ก็คือบ้าน ก่อน
เอาสายไฟมาลงแล้วเนี่ยสายไฟนั่นเลย
เอ้ย เขาเอาไฟมาลงให้แล้วอ่ะอย่างดีเลยแล้วเราก็ ไปขอเราต้องไปขอต่อเขาใช่ไหม อย่างดีเลยว่ะแม่งเอ้ยไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะทุกคนโอ้ดีใจมากเลยแฟนดีใจมากเลย
เดี๋ยวซื้อมาทำไมยังงงอยู่
โอ้ตอนก็บอกพ่อโอมมาทำพ่อโอมไม่มาสักทีดิ
ก็ให้ นี่ไอ้ที่มีรถแมคโครที่มาทำให้เราตักเลย
แต่มันลงเสาแค่ตรงเนี้ยมันลงแค่นิดเดียวเองนะมันบอกว่าต้นละ20 บาทลงไหมล่ะ
ก็ลงก็ลง
เอาไป รดน้ำไปไว้ฝั่งนู้นเลย
ได้น้ำเต็มตรงนี้แล้วแผน
ก็ตรงนี้ข้างบนมันสูงไงนี่ไงเราทำถนนใช่ไหมแล้วตรงนี้มันสูง
เราจะถมอีกไหมหรือจะขุดไปน้ำอย่างนี้เลย
ผมว่าเอาหลงดอกไม้มาหว่านลองดูไหม เนาะ เขาเดี๋ยวสั่งพันดอกไม้มาหว่านดูตรงเนี้ยแม่งก็ให้น้ำเปิดน้ำมาใส่ให้มันเต็มเลยป่ะ ถึงแล้ว
มันต้องมาตัดหญ้าออก เดี๋ยวมันลง
จ้าเอ มาเอ้ยบอมแบมหายไปนานนะคะยังเดี๋ยวให้ไปเดินชมสไลเดอร์เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวแขนดำอีกนะคะทุกคนคือรีบมาถ่ายก็มาถ่ายเลยเสื้อแขนยาวไม่ได้เอามาแล้วก็เลยตัดสินใจถ่ายให้น้องๆชมนะคะก็แขนดำแบบแขนดำกว่าตรงอื่นโอ้โคตรเสียใจเลยเพราะว่าใส่เสื้อแบบ ที่พี่แพนถ่ายรูปลงอ่ะไหม้หมดเลยนะคะแบบว่าใส่เสื้อไม่ได้ทาครีมกันแดดอะไรมาด้วยวันนั้นมาแบบรีบๆนะคะ ก็ทำเพื่อ FC ทุกคนนะคะ ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่แพนไปสัมภาษณ์บอมแบมให้ชมต่อค่ะทุกคนไปตามพี่แพนมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ยี่เขียวเจ้าบ้านยังนี่แม่มาเห็นยัง
เก็บผักบุ้ง
ป้ามาห่อหนาดีแท้เสื้อว่าใส่เสื้อแขนยาวแต่ว่าห่อหนาเนาะย่านหนาดำ
เอ้ยมาเก็บผักบุ้งไปผัดแรง้
โอ ส่วนพี่แพนมีผักบุ้งนะคะนี่ได้แล้วกำหนึ่งน้อยๆยังเยอะนี่แต่พี่โอมบอกว่าพี่โอมจะเอาออกอยู่เพราะว่านั่นแหละผักบุ้งมันขึ้นมาเยอะอู้เยอะโพดฝั่งนู้นอย่างเยอะแม่ฟังคุณบักย่างหลายเลยพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะนี่โอ้ยพอมาทุ่งนาแล้วก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกหายใจปลอดโปร่งได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ 100% นะคะ นี่นั่งพักเถียงนาน้อยของเรา นี่ อันนี้ก็เถียงนาน้อยของเราเย็บกะเอ๊ะ
เอ๋สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อนไว้
ทำไมล่ะคะ
ทำไมล่ะ
ทำไมลูก สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าดีจ้าป้าแพนก่อน จ้า
จ้าป้าแพนก่อนเร็ว
เดี๋ยวป้าแพนพาไปดูหมา จ้าก่อนจ้าก่อน
นี่ก็คือถ้าใครติดตามพี่แพนมานะคะ ก็จะจำได้ว่า นี่ที่พี่แพนอุ้มเด็กน้อยคนนี้ดูมันยิ้มดูมันยิ้มสิดูมันยิ้ม ให้แม่เก็บผักบุ้งไปเดี๋ยวผัดกินตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวพี่แพนถ่ายลงสตอรี่ชุมชนให้ใน YouTube ให้ดู
หลายโพดบักยางงามออก
หลายครับอย่างงาม อันนี้ป้ายตั้งแต่ติดป้ายก็เด็กน้อยไม่ได้ส่งให้ดูเลยว่ามีใครมานะคะนี่ต้นไม้อู้แมงกินต้นไม้หมดเลย นกอู้นกเขาเห็นนก
ยืมโทรศัพท์นะ
ไก่
ซ่องกระจก
อู้โอมน้ำอย่างใสเลยว่ะโอม น้ำใสแรงมากเลยว่ะน้ำใสแรงมากเลย ดูอะเห็นหอดบันไดเนาะเอาคิดดูค่ะทุกคนดูมันใสขนาดไหนดู เห็นบันไดขั้นสุดท้ายเลยดูอะน่ะอู้น้ำอย่างใสด้วยนี่มานั่งเล่นตรงนี้นะโอ้ดูน้ำสวย เย็นนะโอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะโอ้ยังไม่ได้เอาต้นมะพร้าวขึ้นเลยตัวนี้มันไม่ล้มเยอะขนาดนั้นโอมเราต้องเอาให้เด็กน้อยมาไอ้ยกไอ้ดันต้นมะพร้าวขึ้นช่วยกันด้วยนะเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนั้นเด้นับหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่งนับหนึ่งเร็ว จะก็พูดอะไรแต่น้อยเอ้ย อันนี้ก็คือน้องหมกพาดนะคะน้องหมกพาดชื่อเบต้า ร้อน ร้อนก็เป็นเหรอ ร้อนก็เป็นเหรอเองโอ้ยร้อน อันนี้ก็คำถามแรกเลยด้วยกันบอมแบมคือทุกคนเห็นก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันหายไปไหนมาอะคำถามนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วก็คือนี่นะคะก็คือบอมแบมมีตัวน้อยนะคะก็คือไอเบส ไอเบ ตะ <laughs> อันนี้ก็คือคำตอบนะคะว่ามีตัวน้อยนะคะก็คือไป เลี้ยงน้องมานะคะจนตอนนี้ก็จะ2 ขวบแล้ว ก็ใกล้
พอมีเวลาว่างบ้างจะ2 ขวบแล้ว
เวลา พอมีเวลาบ้างว่างแล้วนะคะก็จะอาจจะเข้าสู่วงการอย่าง
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปยังไม่บอกยังไม่บอก
น้องๆบอกติดตาม3 ปีแล้ว <laughs> ตามต่อไปว่ามาปีหนึ่งมาคลิปหนึ่งเนาะจนเขามาถามนะคะน้องๆก็เข้ามาถามว่าบอมแบมหายไปไหนมานะสาวบอมแบมอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นสไตล์
อันนี้สไตล์นะคะปีหนึ่งลงคลิปทีหนึ่งนะคะก็ไม่ต้องทำเลยดีกว่า
เออ เออก็ต้อง ไม่ก็ต้องติดตามไงแบบเดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งลงคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขาก็จะอาทิตย์หนึ่งเนาะลงคลิปหนึ่งก็คือเพื่อให้น้องๆรอติดตามแต่อันนี้ก็คือปีหนึ่งเขาถ่ายเนี่ยเขาไม่ถ่ายแล้วล่ะเขาลืมไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมี FC ที่จำได้นะคะถามหาบอมแบมพี่แผงก็เลยจัดให้หนึ่งคลิป้นะคะ
โอ ขอบคุณมากเลยคนที่จำได้เนี่ย
ต้องขอบคุณมากคนที่จำได้นี่สุดยอดมากคนที่เป็น
นี่ก็
FC ตัวจริงที่ติดตามเรามาเนาะก็อีกหนึ่งคำถามนะคะก็เรามาสายรถเนาะสายรถก็ขับรถมาตลอดนะคะแต่ว่าก็เลยอยากถามบอมแบมว่าจะกลับมาขับบิ๊กไบค์อีกไหมขับรถอีกไหม
ในใจก็อยากขับอะ แต่ว่าขายไปแล้ว
ขายไปแล้วก็นั่นแหละถ้าอนาคตจะขับจะอยากได้รุ่นอะไร
อยากได้
เว็บร้อยต่อกูปะ
เวมีอยู่เดเวฟร้อย
ซื้อต่อกูซื้อต่อกู
เออเวฟร้อยยัง
รอขายเงินให้มัน
ไม่เวฟร้อยยังแต่งไม่เสร็จเลยเนี่ย
กลับมาประมาณ 2คลิปหยุดชะงักก่อนนะคะก็
หยุดชะงักก่อนนะ เอาแล้วนี่ถามเจ๊เพนนี่จะแต่งต่อให้ไหมเดี๋ยวทำเวฟต่อให้หน่อย
มันใส่งบหลาย
เอาเดี๋ยวไปไทยน้ำ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวให้เจ๊เพนแต่งรถให้บอมแบมดีกว่า
คือมันเราไม่ต้องแต่งหรอกเราไม่ต้องแต่งสวยเราเน้นแรงดีกว่าเราจะได้ไปแข่งกันแล้วเดี๋ยวพี่แพนจะถ่าย
แบบ
ให้ดูบอมแบมตลอดเลยพี่แพนจะแกล้งมันทุกอย่างเลย
อยากได้แบบว่าที่มันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเลยอะ
ใครชอบเป็นแบบว่าคู่จิ้นอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าถ้าสมมติว่าดูพี่โอมมาเยอะแล้วเบื่อแล้วเรามาดูสาวๆกันบ้างดีกว่าแบบว่าคู่จิ้นแม่
ได้ไหม
อันนี้เขาเรียกเอิ้นสาวๆบ่เนี่ย
ลูกอ่อน
ดูหน้ามัน
<laughs> พวกสันดานเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเด็กน้อย
ด้านั่งกับแม่ไหม
ก็อย่างนั้นนะคะก็แล้วก็อยากถามอีกว่า
บอกประท่านจบเลย
เอาติเอาว่าต่อสันไป
เอากูอยากให้มึงแต่งแบบแนวแปลกๆแบบว่าบ่คือผู้ใดเลยอะเวฟอะ
เอาเป็นม้ายูนิคอร์นเลยบ่
บ่ เอาคือของมึงบ่เอาคือผู้ใดทั้งสิ้นอะ
เอา
ไม่เอาสวยไม่เอาแบบแรงเอาแบบแปลก
แบบแปลกแปลกขนาดใดวะ
แปลกแบบว่าคาดบ่ถึงเลยอะ
เอาแบบคาดมาถึงเลยเนาะ
เออ
แนวเหมือนแนวขัดผมสิบ่
ทุย
ก็คำถามอีกอยากถามบอมแบมมานานแล้วอยู่ด้วยกันมา <laughs> แพ้แล้วไปพะนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็อยู่ด้วยกันมาบอมแบมก็เป็นอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ปีนี้29กำลังสิครบ29
29ก็ถามเข้าตัวเองนะคะบอมแบมอายุ29ปีนะคะจะเข้า29หรอ
อืม
พี่แพน32นะคะก็
อ้าว32แล้วนะ
32แล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยขิงกันหน่อยว่าใครหน้าเด็กกว่ากัน <laughs> ใครหน้าแก่กว่ากัน
โอ้มันเอากูมาเผาเนี่ย
ความสวยไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าอยากรู้ว่า แล้วแต่ความคิดเห็นของน้องๆว่าใครดูเด็กกว่ากันใครเป็นพี่เป็นน้องแต่บางคนมันก็จะชอบแบบว่าเราพูดอายุไปแล้วมันก็ทายตามอายุเนาะไม่คือแล้วก็อยากรู้อีกเรื่องนึงก็คือทั้งชีวิตนี่มีผัวมาแล้วกี่คน
น่าจะประมาณ
300ฮอดบ่
คนเดียว
<laughs> คนเดียวคนเดียวนะคะป้าด
คนเดียวก็นี่ ไงนี่ไงพ่อไอ้นี่ไง
นี่ไงพ่อไอ้นี่พ่อไอ้น่ะอันน่ะพ่อเองชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไร ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไม่สนใจ <laughs> ก็บอมแบมก็เป็น
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีพ่อ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีพ่อมาได้ยังไงวะบอมแบมก็จะสไตล์แบบว่าไม่ไอ้นี่นะคะถ้าไม่เหมือนถ้าสมมุติเป็นพี่แพนก็จะ มีผัวมาแล้วประมาณ199คนพี่โอมเป็นคนที่200 <laughs> อันที่ตบกูแน่นอนว่าคุยนี่พูดเล่นนะคะพี่แพนก็มีคนเดียวเหมือนกัน
บัวมันบ่ตบดอกมึงบอกไปทั่ว
มันตบกูแล้วว่าหัน
เอาเด้อ
คือไม่รู้ว่าน้องๆอยากรู้อะไรมั่งอันนี้ก็คือเป็นคำถามคร่าวๆนะคะก็ประมาณนั้นแหละก็คือบอมแบมก็เลี้ยงลูกขอเลี้ยงลูกให้เต็มที่ก่อนแล้วจะกลับมารันวงการแน่นอนแต่ว่าดูช่องพี่แพนไปก่อนติดตามพี่แพนไปก่อนนะคะพี่แพนก็จะถ่ายให้บอมแบมให้ดูเรื่อยๆจะได้ไม่หายจะได้หายคิดถึงกันแล้วก็
เพราะว่าแบบ
รอให้มันมาทำคลิปเองแล้วก็พี่แพนก็จะ
ตอน โอ้ยกูเอาเถอะ
แกล้งมัน เขาเว้าไหม
เนาะ ลืมหมดเนี่ย ถ้าตอนนี้อยากดูบอมแบมก็คือดูช่องพี่แพนไปก่อนก็จะบอมแบมแป๊บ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 
ทำคลิปแกล้งบอมแบม
โอ้ยอย่าแกล้งกูเถอะ
จัดการเลย พี่แพนจะเปลี่ยนแนวแล้วนะคะโฮมสเตย์ขอพักไปก่อนเงินเบิดแล้วเอาง่ายๆเลยเงินเบิดทุกบาทเลย
เคยแต่แกล้งคนอื่นอะ ดูสภาพ
อย่างคือทำมาคือซื้อที่มาปุ๊บพี่แพนก็จัดเต็มที่จัดเท่าที่ FC เห็นเลยแบบจัดแบบโอ้จนเงินหาเงินไม่ทันนะคะก็ ฝากโฮมสเตย์ไว้ก่อนฝากติดตามพี่แพนด้วยนะคะคลิป ต่อไป
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะอยากลงช้อนแกง
จะแกล้งให้มันแบบพากันร้องไห้เลยแล้ว
อยากโดนแทงกันหัวลงมันเฮ้ยอยากคอนี่นั้นลงมัน
ก็อาจจะมีคนอื่นแกล้งพี่แพนด้วยนะคะก็จะเอามาแล้วแต่ใครจะถ่ายคลิปจะเอามาลงให้น้องๆได้ชมกันแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะฝาก บอมแบมด้วยอาจจะกลับมารันวงการแล้วก็น้องอะไรน้องอะไรหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
<laughs> ก็ตามนั้นแหละเพราะว่าดอกไม่ได้จบคลิปเทียดอกข้าง
บอม
<laughs> ก็ใครชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
อะไร
ทุกคนก็คือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่แพนจัดให้
แล้วก็
ทีนี้ก็จะทำตามใจ FC
อยากให้บ๋อมแบมทำอะไรก็คอมเมนต์ในช่องพี่แพนได้เลย
ทำอะไร จัดเลยให้พี่แพนทำอะไรแกล้งพี่โอมแบบไหน ไม่เอาไวอาก้านะมันไม่คือในความคิดพี่แพนนะไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรแต่ว่ามันไม่ค่อยคือ ไม่เอาไวอาก้านะแต่ว่าคอมเมนต์มาเลยใครอยากให้แกล้งใครอยากให้แกล้งพี่โอมแกล้งแม่ยี่เขียวแกล้งบักพาดจะแกล้งทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้
มันกลัวมันกลัว
ลาไปก่อน